เราสองคนจะมาลาออกอะค่ะ อยู่ไปกับบริษัทที่ไม่มีอนาคตแบบเนี้ยก็ไม่ไหวแล้วค่ะ รู้นะคะว่าบอสเคยช่วยไว้อะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ อะไรนะคะ อืม ขอเป็นสิ้นเดือนได้ไหมคะ พอดีช่วงนี้ไม่สะดวกอะค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย แก
ฮะ
รู้ไหมเนี่ยว่าตอนเนี้ยบริษัทของพวกเราอะกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินนะ บอสไม่มีเงินจะจ่ายแล้วนะ
ใช่ เราสองคนได้ยินมากับหูเลย
จริงเหรอวะ
จริงสิ นี่ฉันว่าฉันจะรีบไปลาออกแล้วเนี่ย
ใช่ ฉันก็เหมือนกัน ถ้าบริษัทไม่มีเงินขนาดเนี้ยฉันอยู่ไม่ไหวหรอก
เฮ้ยใจเย็นก่อนไหม มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้นะเว้ย
ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็ต้องไปลาออกเดี๋ยวนี้แหละ ไปเอาเอกสารลาออกกันแล้ว
เฮ้ย รอด้วยแก
เร็วๆเลยโป๋
เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ย
อ่ะ คุณโป๋คุณลูกไม้ มีอะไรเหรอคะเชิญนั่งก่อนค่ะ
บอสคะ คือ เราสองคนจะมาลาออกอะค่ะ
หึ ลาออก
ใช่ค่ะ อยู่ไปกับบริษัทที่ไม่มีอนาคตแบบเนี้ยก็ไม่ไหวแล้วค่ะ รู้นะคะว่าบอสเคยช่วยไว้อะ
ใช่ค่ะ แต่ถึงยังไงเราสองคนก็ต้องลาออกค่ะบอส
สรุปมีเรื่องอะไรกันจ๊ะ
คือ หนูมีเรื่องอยากให้บอสช่วยหน่อยอะค่ะ คือตอนนี้แม่หนูไม่สบายหนักมาก เลยอยากจะขอเบิกเงินบอสล่วงหน้าหนึ่งแสนเพื่อไปรักษาแม่หนูอะค่ะ
ใช่ค่ะบอส ตอนนี้แม่ของลูกไม้เขาป่วยหนักมากเลยค่ะ
อืม อ่ะงั้นก็ได้จ้ะ นี่จ้ะเงินหนึ่งแสนขอให้แม่หายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะบอส หนูจะไม่ลืมบุญคุณบอสเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ขอบคุณแทนลูกไม้ด้วยนะคะบอส
ขอให้แม่หายป่วยไวๆนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ ฉันยอมให้คุณสองคนลาออก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อยแล้วผู้ฉันสองคนลาออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ใช่ แกก็สมควรจะรีบไปลาออกได้แล้วนะ
อยู่ไปก็ไม่มีเงินจะใช้จะเอาเงินที่ไหนกินไหนใช้ฮะ
อืม
จะดีเหรอวะ
ดีสิไม่ลาออกแล้วจะเอายังไง บอสไม่มีเงินจะจ่ายแล้วแล้วนะ
ไม่มีอนาคตแล้วแก
รีบไปเลย
อ่ารอนะ
อืม
อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีนะโป
อืม
เราคิดถูกอะไรที่เราลาออกอ่ะ
ใช่เดี๋ยวไม่มีเงินเดือนให้เรา
อืม
เข้ามาได้ อ่ะคุณดีมมีอะไรเหรอนั่งก่อนสิ
ครับ เอ่อบอสครับคือ
อ๋อจะมาลาออกแบบสองคนนั้นใช่ไหม
อ๋อเปล่านะครับ คือว่าผมจะบอกว่าผมจะไม่ลาออกนะครับ ผมจะอยู่ช่วยบอสที่บริษัทนี้ไปก่อน ส่วนเงินเดือนเนี่ยบอสจะให้มากหรือให้น้อยก็ แล้วแต่บอสนะครับจนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นก็ได้ครับ
ขอบใจเธอมากเลยนะ
ครับเอ่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอตัวนะครับ
ถูกของเราแล้วแหละที่บอกให้ดีมไปลาออกอ่ะไม่งั้นนะก็ไม่มีกินหรอกจะบอกให้เอาเงินที่ไหนมาจ่าย ดีมาละเป็นไงบ้างลาออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
แกคิดดีแล้วแหละที่ลาออกจากบริษัทนี้อะ
ใช่
เอ่อ
ไม่งั้นจะเอาอะไรกิน
ฉันขอประกาศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันขอแต่งตั้งคุณดีมเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด
ฮะ หมายความว่ายังไงคะบอสบริษัทจะล้มละลายอยู่แล้วจะมาแต่งตั้งอะไรกันคะ
ใครบอกเธอว่าบริษัทกำลังจะล้มละลาย
ก็ ก็พวกเราสองคนได้ยินบอสคุยบอกว่าขอเลื่อนจ่ายหนี้ไปก่อนไม่ใช่เหรอคะ
ฉันว่าละวันนี้ที่เธอสองคนได้ยินฉันพูดถึงเรื่องการขอเลื่อนจ่ายเงินใช่ไหม จริงๆแล้วน่ะฉันขอเลื่อนการจ่ายเงินมัดจำกับทางโรงแรม เพราะว่าฉันเนี่ยจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกค้าแต่ช่วงนี้มันมีโรคระบาด ก็แค่นั้นเองเธอคิดกันไปถึงไหน
หรอคะบอส ถ้างั้น พวกหนู
ไม่ต้องพูด ฉันเนี่ยนะ ไม่มีนโยบายที่จะรับคนที่ลาออกไปแล้วกลับเข้ามาทำงานใหม่ แล้วพวกเธอสองคนนะก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้ละ เชิญค่ะ
ไงดีอะ
เชิญ
เออ คือ บอสครับ เออคือ
คุณดีม คุณตั้งใจทำงานก็พอละ
ครับ อะไรวะ